หนูกินมังค่ะ
หนูกินมังสวิรัติเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วหนูกินมังอะไรอะคะ
กินมังทุกอย่างเลยที่ขวางหน้าหนูนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ทำต้นมะพร้าวค่ะ เริ่มกันเลย กับกล้วยแก่ ก่อน พอดีนะจ๊ะ พอดี ปาก ถ้าเป็น ไฟของ นี่เป็นกีวีทับได้นะ คะนี่ กีวี นี่ ทำเป็น มะพร้าวลูกมัน สามอันน่ารักน่ารัก นี่ ลูกมัน นี่อันไหน
ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวอันไหนสวยกว่านี่อันนี้
เดี๋ยวต้องรับผิดชอบกันคนละต้นนะคะ ต้องกินให้หมดกันคนละต้นนะคะ เสร็จแล้ว สวยไหม หมุนจานมาหมุนจาน
นี่
มะพร้าวสองต้น ต้นเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวต้องไปรับผิดชอบกัน